มาของมากไหนบท
สวัสดีครับ วันนี้คือผมโบ๊ทแคสเกมมิ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิว
บ้าน
map นะครับ
แบบ
อันนี้ผมก็อยู่กับเนยแคสเกมมิ่งด้วยนะครับ
อะไรวะ
บ้านสวยใหญ่มากเลยค่ะ
Map อย่างสวยครับ มาร์ครีบๆเข้ามาครับมาร์เกอร์ทีวี
โอ้โหสวยจริงๆพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
มาร์เกอร์ทีวีกำลัง มาร์เกอร์ทีวีกำลังเข้ามาเอ้ยอย่าดิเนย เดี๋ยวผมจะปิด
เล่นอะไรกันเด็กๆ
เซิร์ฟแล้วนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เล่นอะไรกัน
นี่นะครับ
มาครับ
เปิดพัดลมหรือยัง
มาร์กมาเลย มาร์กมาเลย
มาร์คมาแล้วครับมาร์เกอร์ทีวี
สวัสดีครับ
มากเล่นอะไรอ่ะ นี่หอยบดนี่
ไอ้พวกมันข้างใน
บอกำลังถ่ายคลิปอยู่
อุ้ยจะบอกเขาเนี่ย
บ้านหลังสวยนะครับขอตัดคลิปตอน
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวตัดคลิปตอน กำลังขอตัดคลิปตอนแบบมีชีวิต
ชิดเดี๋ยวนี้
โอเคนะครับหลังจากที่ตัดคลิปไปนะครับ ผมก็แบบมีชีวิตแล้วนะครับโอ้โห
ค่ะ มีชีวิตแล้ว เราก็มีชีวิตเหมือน คงจะเข้าใจนะ
ผมก็เข้าใจนะ
โอเคแล้วค่ะโอ้ใครสร้างเนี่ย
ผม ไหนอะไหนอะ
บ้านสุดสวยอ้าวเนย
อะไรใครไม่รู้สร้างมาโทษคนอื่นทำไม
เราแค่ช่าง
นี่ครับผมเจอประตูลับอะไรเนี่ย
แล้วก็เราช่างเองเราช่างเอง
เฮ้ยไม่ใช่
เราสร้างเองเราสร้างเอง
ประตูลับที่ไหนน่ะ นี่มันตู นี่ประตู
ประตูพระเอกหรือปะ
ประตูทะลุเนี่ยนะ
โอเคครับก็ขอจบคลิปไปแค่นี้
โอ้
สวัสดีครับ